นี่คือแผ่นหินศิลาสลักสมัยทวารวดี อันล้ำค่าและมีชิ้นเดียวในโลกอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ได้ถูกนำมาติดไว้ด้านหลังของฐานชุกชีของพระศรีสักยมุนี วัดสุทัศน์เทพวราราม มีความงดงามล้ำค่าและยังคงความสมบูรณ์ สันนิษฐานว่านำมาจากซากวัตถุโบราณของเมืองนครปฐมโบราณ ในช่วงที่รัชกาลที่สี่ทรงออกผนวดและได้ธุดงค์มาพบอารยธรรมสมัยทวารวดีในเมืองนครปฐมปัจจุบัน จึงได้นำมาให้เป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้ แผ่นศิลาล้ำค่านี้ปรากฏภาพที่แบ่งออกได้สองส่วนคือ ตอนบนเป็นภาพพุทธประวัติเรื่องโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนตอนล่างจะเป็นเรื่องแสดงยมกะปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า ภาพสลักนูนต่ำชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานศิลปกรรมโบราณชิ้นเอกของวัดสุทัศน์ที่มีความสำคัญมีความเก่าแก่งดงามที่สุดเท่าที่เคยพบมา เป็นงานเอกอุ เป็นผลงานชิ้นเอกที่ประเมินค่าไม่ได้ด้านศิลปะวัฒนธรรม